วันนี้จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมารีวิว Nissan Serena Hybrid รหัส C27 คันนี้จะมีราคาอยู่ที่ 1,469,000 บาท คันนี้เพิ่งเปิดตัวสดๆ ร้อนๆ เมื่อช่วงปลายปี 2024 วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ แล้วก็ดูการใช้งานว่าเป็นอย่างไร จุดแรกที่ต้องพูดถึงเลยคือในเรื่องของการออกแบบหรือว่าสีภายนอกของคันนี้ คือในงานที่เขาเปิดตัวเมื่อช่วงปลายปี 2024อะครับ Nissan Serena ที่หลักๆ ที่เราจะเห็นเลยคือมีเฉพาะตัวถังที่เป็นสีขาว แต่วันนี้เห็นสีดำและเห็นบนถนนจริง ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ first impression ที่เห็นที่เป็นสีดำอ่ะคือแบบรู้สึกว่ามันสวยมากๆ และมันเด่นมากๆเลยนะ เมื่อเทียบแล้วอ่ะสีขาวอ่ะสวยนะ ไม่ใช่ว่าไม่สวย แต่ถ้าให้เลือกระหว่างสีขาวกับสีดำคือมันเป็น2สีที่มีเฉพาะใน Nissan Serena เป็นผมอ่ะผมก็จะเลือกสีดำนะ ผมว่ามันมีเสน่ห์มันมี character ที่ให้ความเป็นพรีเมียมมากยิ่งขึ้น แต่ว่าสีขาวมันมีความพรีเมียมก็จริง แต่ว่ามันจะดูแบบ clean clean fresh fresh หน่อย แต่ถ้าเราพูดถึง Nissan Serena โดยรวมนะครับ ในแง่ของทรงและการออกแบบของเขาอ่ะ คือสำหรับผมอ่ะคันนี้มันจะมีกลิ่นอายและ character ของรถญี่ปุ่นแบบจ๋าๆเลยอ่ะ คือเนื่องจากผมได้ไปที่ประเทศญี่ปุ่นมา และผมเห็นรถที่ประเทศญี่ปุ่นเขาใช้มา ทรงหลักๆอ่ะ คือมันจะเป็นแบบนี้โดยประมาณกันหมดเลย อาจจะเล็กกว่านี้บ้าง อาจจะใหญ่กว่านี้ว่ากันไป แต่ทรงอ่ะ คือมันจะเป็นรถแบบสไตล์ครอบครัว แต่ไม่ใช่เป็นแบบ SUV MPV กึ่งๆ แต่มันจะเป็น feel แบบรถตู้หน่อย คือแบบรถอ่ะมันจะออกไม่ได้กว้างมากอ่ะ มันจะออกแบบยาวอ่ะ คือเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวถ้าเราจะเปรียบเทียบอ่ะ มันจะเป็น feeling แบบนั้น แต่พอเราเปิดภายในเข้าไปมันกว้าง อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกที แต่ character จากที่ผมดูนะ คือแบบภายนอกเนี่ยสวยใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณจะดูจริงๆอ่ะหลักๆเลยอ่ะที่ผมบอกอ่ะกลิ่นอายที่เป็นความญี่ปุ่นอ่ะหลักๆ มันจะอยู่ที่ภายในนั่นเองครับ ซึ่งถ้าสรุปง่ายๆในแง่ของการออกแบบ Nissan Serena สำหรับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง หรือว่าด้านท้ายอ่ะภายนอกของคันนี้ถือว่าสวยมาก ผมชอบมากเลย มีแค่จุดเดียวก็คือเรื่องล้ออลอยของเขานะครับ ผมว่าถ้ามันปรับตรงนั้นได้หน่อย มันก็จะรู้สึกว่ามันเต็มหรือว่ามันครบแบบสมบูรณ์แบบนะครับ แต่จุดเด่นของ Nissan Serena เลยคือประตูด้านข้างที่เป็นแบบไฟฟ้า อันเนี้ยเราสามารถเปิดได้ทั้ง2ฝั่งเลย อันเนี้ยถือว่าเป็นจุดเด่นของเขามากๆ แต่เป็นข้อสังเกตนะครับ สมมุติถ้าเราขับรถอยู่แล้วเราจอดนะครับ แล้วเราอยู่เกียร์ D อ่ะ เราไม่สามารถเปิดประตูได้นะครับ มันจะไม่สามารถเลย คือแบบ มันจะแบบติดติดขัดขัดอ่ะ และเวลาถ้าเราพยายามฝืนอ่ะ มันมีโอกาสที่มันจะเสียได้นะครับ ก็เอาง่ายๆครับ ก่อนที่เราจะเปิดจากข้างนอกนะครับ คือเรา park ไปเกียร์ P ก่อน และเราค่อยเปิดประตูไฟฟ้านะครับอันนั้นคือ safe สุดแล้วเพื่อความปลอดภัยและเพื่อให้ประตูด้านข้างไม่พังด้วยนะครับ อันนี้แค่เป็นข้อสังเกตเฉยๆ ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญเพราะว่าเป็นเรื่องความปลอดภัยนั่นเอง และอีกจุดหนึ่งคือด้านท้ายครับคุณผู้ชม ด้านท้ายของ Nissan Serena เนี่ยคือมันเปิดได้ 2 ช่องนะครับ ช่องแรกก็คือตรงนี้เลย เวลาเราเปิดมาเนี่ยนี่เนี่ยมันอำนวยความสะดวกนะแบบบางทีแบบเราแค่อยากจะหยิบของเราไม่ต้องเปิดสุดอันนี้ถือว่าโอเคเลยผมว่ามันเป็นกิมมิคเล็กๆอาจจะเป็น detail ที่อาจจะไม่ได้ดูแบบยิ่งใหญ่อลังการสักเท่าไหร่แต่เอาจริงๆอ่ะผมว่ามันสำคัญนะแต่แน่นอนถ้าเราไม่อยากจะเปิดจากตรงนี้นะครับ เราก็เปิดจากตรงนี้ได้เลยแต่ว่าอันเนี้ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นปะมันจะใช้พื้นที่เยอะหน่อยนะเพราะมันเปิดทั้งบานเลยเห็นปะ นะครับลำดับอ่ะไม่ได้สูงมากนะครับมันมีข้อดีและข้อเสียต่างกันออกไปถ้าข้อดีก็คือว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องดูแบบเพดานว่ามันสูงหรือเปล่านะครับอันเนี้ยมันสามารถเปิดได้เลยเพราะว่ามันอยู่ในเลเวลหรือว่าระนาบเดียวกับหลังคาตัวรถในแง่ของความสูงนะครับแต่ข้อเสียหรือว่าข้อสังเกตก็คือสมมติถ้าคุณผู้ชมอ่ะสูงกว่าผมสูง170เซนติเมตรอ่ะสมมติถ้าท่านใดสูง175 180ขึ้นไปนะครับมันก็อาจจะ ชิดกับศีรษะเราเกินไปเราอาจจะต้องแบบก้มๆแบบนี้อะไรประมาณนี้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยครับเวลามันเปิดออกมาคือเนื่องจากท้ายอะครับมันจะค่อนข้างยาวนิดนึงเวลาเราเปิดมาครับมันเลยอาจจะต้องใช้ space มากหน่อยถ้าเราจะเปิดแบบ full package แบบนี้นะก็อย่างที่บอกถ้าเราไม่ได้เปิด full เราเปิดแค่บานข้างบนนี้อันเดียวก็ได้ครับแต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยอะท้ายของ Nissan Serena จะไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะจะเป็นแบบ manual หรือว่าเปิดด้วยมืออย่างเดียวเท่านั้นอันนี้ก็น่าเสียดายนิดหนึ่งแน่นอนครับด้านท้ายตรงนี้เราก็สามารถวางของได้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับถ้าเอาเป็นกระเป๋าเดินทางใบเล็กๆอะสามารถวางได้สบายๆนะแต่ถ้าเป็นกระเป๋าใบใหญ่แน่นอนว่าไม่สามารถวางได้นะครับแต่ถ้าเราต้องการพื้นที่เพิ่มเติมอะเราก็วางของข้างใต้นี้ได้เพิ่มเติมนะครับถ้าวางกระเป๋าเดินทางไม่น่าได้นะครับถ้าเป็นกระเป๋าแบบเป็นเป้หรือว่าเป็น handbag แบบนี้สามารถวางได้นะครับสบายๆเลยแต่ถ้าเราจะต้องการพื้นที่เพิ่มเติมจริงๆในแง่ของการวางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆอ่ะเราจะต้องพับเบาะแถวที่3นะครับนี่เลย เราก็ดึงนี่ขึ้นเลยนะครับแล้วเราก็ค่อยล็อกโดยที่เราเอาก้านนี่นะครับ มาล็อกกับตรงนี้เลยครับปึ๊บง่ายดายก็อยู่แบบนี้ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ผมเอาเบาะลงก่อน นะครับลง เลย แล้วก็ สายสีน้ำเงินนะครับหรือว่าสีฟ้าเนี่ยครับเราก็ดึงขึ้นนะครับไม่ได้หนักนะครับไม่ได้หนักแล้วก็ นี่เลยนะครับช่องตรงนี้ครับคุณผู้ชม จะเป็นช่องที่เขาเก็บที่เกี่ยวนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับมันจะไม่ได้เข้าไปกับตัวเบาะนะอันนี้จะเป็นช่องที่เขาเก็บไว้เลยเฉพาะเลยนะครับจะไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับสมมุติถ้าเราใช้นั่งนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยอันนี้ถือว่าดีนะ detail เล็กๆแต่สำคัญนะครับ เราก็มาปึ๊บล็อกอย่างนี้ไปเลยพัวเนี่ยครับ เราก็พับอันนี้ลงนะฮะนี่ ปึ๊บก็ประมาณนี้เลยนะฮะแต่อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับเราก็สามารถเอานี้ดึงมาได้เผื่อสมมติเราอยากจะนั่งชิลหรือว่าทำอะไรว่ากันไปก็ได้เหมือนกันนะครับคือถ้าเราพูดถึง Nissan Serena ครับอย่างที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้เลยคือ character ของเขาอ่ะมันจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นซึ่งญี่ปุ่นนะครับเขาจะมีในเรื่องของการใช้พื้นที่แบบมีประสิทธิภาพที่สูงสุดเลยก็ว่าได้นะคือเนี่ยครับถ้าเราเข้ามาดูข้างในเนี่ยครับคือแน่นอนว่า Serena เนี่ยครับมันเป็น MPV ก็จริงแต่ว่า มันก็เป็นสไตล์กึ่งๆรถตู้ แต่ในขณะเดียวกันสำหรับผมอ่ะมันเป็นรถครอบครัวที่แบบครอบครัวจ๋าๆเลยอะในแง่ของพื้นที่สมมติเรามีเด็กเรามีลูกแบบนี้ครับก็สามารถเดินได้แบบสบายๆเลยครับถ้าคุณผู้ชมดูเนี่ยนะครับเนี่ยผมเดินได้เลยนะครับ ปื๊บปื๊บฮัลโหลอย่างเงี้ยมาได้แบบโอเคผมอาจจะตัวใหญ่หน่อยนะแต่นี่พูดถึงแบบสมมติถ้าเป็นเด็กอะแบบคือแบบมาได้แบบสบายๆเลยครับพื้นที่เนี่ย คือดีมากในขณะเดียวกันเราก็สามารถมาแถวด้านหน้าได้เลยเนี่ยครับ เนี่ย เปิดแบบนี้เลยเนี่ยครับฮัลโหล <laughs> นะครับก็คือแบบมันอำนวยความสะดวกได้ดีจริงๆเลยนะนะครับผมถือว่าโอเคมากเลยนะมันเป็นรถตู้ที่แบบมีจุดใช้งานแล้วก็มีลูกเล่นที่เยอะแล้วมันอเนกประสงค์เดียเนี่ยผมว่าเป็นไฮไลท์เลยคือทั้งแถวเนี่ยครับตรงกลางเนี่ยครับปื้อลากยาวเลยมันเป็นทางเดินได้เลยเป็น walkway คือแบบโอเคนะ feel เหมือนแบบอยู่เครื่องบินอะอะไรแบบนี้นะครับนั่นคือจุดเด่นของ Nissan Serena เลยคือในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยต่างๆคือแบบโอเคมากแต่ในขณะเดียวกันน่ะมีข้อสังเกตเลยคือว่าถ้าคุณดูวัสดุนะครับทรงโดยรวมของเขาอ่ะมันอาจจะไม่ได้ดูแบบหรูหราหรือว่าพรีเมียมถึงขนาดนั้นนะครับสำหรับผมอ่ะถ้าคุณเปรียบเทียบวัสดุต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอนโซลแดชบอร์ดเบาะอะไรแบบนี้ครับคือถ้าเปรียบเทียบกับราคา 1,469,000 บาทอ่ะผมว่ามันสูงเกินไปนิดหนึ่งในแง่ของวัสดุนะแต่ถ้าเราโฟกัสแค่ในเรื่องของการใช้งานอ่ะอันนั้นถือว่าโอเคอันนี้คือเป็นข้อสังเกตจริงๆอยากให้ทุกท่านมาลองดูก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเราก็ดูโจทย์การใช้งานของเราด้วยว่าเราเน้นไปทางไหนมากกว่ากันและอย่างที่คุณดูด้านหน้าเนี่ยฮะมีช่องเก็บของเพิ่มเติมตรงนี้เยอะเลยนะฮะคือแบบกว้างมากตรงนี้ก็สามารถเปิดออกมาได้ด้วยเนี่ยมันจะมี3ช่องหลักๆเลยผมถือว่าโอเคมากเลยครับคืออย่างที่ผมบอกถ้าเราเน้นพื้นที่ใช้สอยต่างๆอะครับเพราะพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมันถือว่าโอเคเลยและช่องตรงกลางเนี่ยก็เป็นอีกช่องหนึ่งนะครับที่เราสามารถวางของได้คือตรงนี้ไม่มีอะไรเลยครับเป็นพื้นเรียบเลยคือที่ผมใช้งานจริงอะผมก็จะวางกระเป๋าหรืออะไรแบบเนี้ยไว้ตรงนี้เลยนะครับมันก็ถือว่าโอเคและปุ่ม Push Start นะอยู่ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยนะผมเหยียบปุ๊บ ป๊าบเนี่ยครับคือการสตาร์ทและถ้าคุณผู้ชมดูอ่ะตรงเกียร์นะมันจะมีช่องเก็บของให้อีกด้วยนะบางทีเราอาจจะไม่ได้สังเกตถึงขนาดนั้นเพราะว่ามันมืดนะครับแต่ตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้เพิ่มเติมครับโทรศัพท์กระเป๋าตังค์คือมันวางได้โหเยอะมากมายจิปาถะเลยครับคือถ้าเราดูในแง่ของออปชันน่ะถ้าเราตัดเรื่องพื้นที่ใช้สอยหรือว่าช่องเก็บของต่างๆอ่ะมันจะดูแบบไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่แต่พอเรามาดูจริงๆอ่ะมาใช้ระบบต่างๆอะไรแบบนี้คือออปชันการใช้งานหรือฟีเจอร์ มันถือว่าครบนะในแง่ของระบบความปลอดภัย คือกล้อง 360 องศามีให้ blind spot มีให้นะครับ เซ็นเซอร์เตือนการชนรอบคันก็มีให้ หน้าจอตรงนี้ก็มีให้นะครับ หน้าจอตรงนี้ก็ใหญ่กว้างเลยนะครับสำหรับผมมันเป็นแบบกลิ่นอายแบบญี่ปุ่นจ๋าๆเลยนะครับ เป็นข้อดีนะผมชอบนะครับส่วนตัวแล้ว หน้าจอนี้ก็ยืดออกมาแต่เป็นข้อสังเกตคือเนี่ยมันเหมือนว่ามันมีจอ feeling นะ มันเหมือนมีจอ 2 ชั้นหรือว่า2 layer คือเนี่ยมันเหมือนมันเด้งออกมาอีกอันหนึ่งหรือว่ามันต่อเติมเข้าไปนะครับ อันนี้แค่เป็นความรู้สึกนะ USB อ่ะเป็น Type A ทั้งคู่เลย อันนี้ก็อ่ะน่าเสียดายนิดนึงนะฮะ แล้วก็กล้องนี่คือกล้องนะครับ ถ้าเรากดกล้องจากตรงเนี้ยมันจะขึ้นตรงจอกลางตรงนี้ แต่ถ้าอยากให้ขึ้นตรงเนี้ย ผมใช้เกียร์ถอยเนี่ย มันก็จะเห็นนะครับ เป็นข้อสังเกตนะครับ เป็นข้อสังเกต การใช้งานอาจจะแปลกๆนิดนึงเนี่ยพอผมลองดูละนะครับ มันขึ้นแค่ตรงนั้นอย่างเดียวเท่านั้น ส่วนจอตรงนี้ครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ สบายๆ Android Auto ก็ได้เหมือนกันไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ฝั่งขวามือจากพวงมาลัยนะครับ จะเป็นปุ่มควบคุมในแง่ของประตูไฟฟ้าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวาเราสามารถกดได้เลยนะฮะเราก็กดค้างแป๊บหนึ่งนะครับ พอมันเปิดออกมาแล้วเราก็ปล่อยได้ไม่ต้องกดแช่ไว้นะครับ เช่นเดียวกันกับตอนปิด ถ้าปิดแล้วผมก็แค่กด นี่กดแช่ไว้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วพอประตูมันเริ่มปิดแล้วอ่ะเราก็ปล่อยได้เลยไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ นอกจากนั้นด้านข้างก็จะมีปุ่ม Auto Start Stop ด้วยนะฮะ เราก็สามารถกดได้อันนั้นก็ใช้งานได้ตามปกติ ถ้าพูดถึงภาพโดยรวมนอกนั้นแล้วอ่ะก็คือจะให้ความเป็นนิสสันที่เราคุ้นเคยกันสำหรับประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยแล้วก็ปุ่มควบคุมแอร์ ถ้าถามมุมมองส่วนตัวของผมอ่ะคือเนื่องจากผมอ่ะเวลาเปรียบเทียบหรือว่าเวลารีวิวอ่ะผมจะเอาเกณฑ์ของราคาเป็นตัวตั้ง ซึ่งราคา 1,469,000 บาทอ่ะผมว่าถ้าพวงมาลัยและปุ่มควบคุมแอร์มันดูแบบ ไฮโซหรือว่ามีความพรีเมียมที่มันแตกต่างกับรถยนต์นิสสันรุ่นอื่นมากกว่านี้ผมว่ามันจะรู้สึกโอเคเลย อีกจุดหนึ่งที่น่าเสียดายคือเรื่องเบาะไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารหรือว่าคนขับก็ตามด้านหน้าด้านหลังว่ากันไปอ่ะคือไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้าเลย คือเป็นการปรับมือหรือว่า manual อย่างเดียวเท่านั้น คือก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าเสียดายเหมือนกัน ถ้ามันเป็นแบบไฟฟ้าได้มันก็จะรู้สึกว่ามีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะตรงคอนโซลฝั่งคนขับตรงนี้นะ มีช่องเก็บของด้วย โอ้สุดยอดมาก คือตรงเนี้ยเราสามารถวางแบบโทรศัพท์กระเป๋าตังค์ได้แบบสบายๆเลยนะ และมีช่อง USB แต่เป็น Type A ให้อีกหนึ่งช่องด้วย ผมว่ามันอำนวยความสะดวกได้ดีนะ ตกใจเหมือนกันเป็นกิมมิคเล็กๆนะ แต่ผมว่าสำคัญนะน่ารักดีครับ แล้วก็ม่านบังแดดอันนี้ก็ปกตินะครับ อันนี้ไม่มีไฟให้นะ แต่ตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบเหมือนเห็นทะลุนิดนึงนะครับ สมมติถ้าแดดมันแรงๆ มันก็เข้ามาถึงเหมือนกันนะ ช่องตัวนี้นะครับ จากที่ผมได้ลองใช้งานจริง มิติตัวถังของ Nissan Serena ความยาวอยู่ที่ 4,970 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,740 มิลลิเมตร ความสูง 2,865 มิลลิเมตรและระยะฐานล้อ 2,860 มิลลิเมตรส่วนพละกำลังอย่างที่บอกว่าจะอยู่ในกลุ่มของไฮบริดแต่ถ้าเอาแบบเป๊ะๆเลยคือจะเป็น Mild Hybrid จะไม่ได้เป็นแบบ Full Hybrid แปลว่าจะมีเครื่องยนต์ทำงานควบคู่กับมอเตอร์และแบตเตอรี่ แต่มอเตอร์กับแบตเตอรี่จะเป็นขนาดที่เล็กกว่าพอควรเลยเมื่อเทียบกับ Full Hybrid โดยจะใช้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร พละกำลังอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 200 นิวตันเมตรโหมดการขับขี่หลักๆของคันนี้จะมี normal แล้วก็ eco เป็นหลักเลยนะครับ ก็อันนี้จะทดลองขับด้วยการใช้โหมด normal เป็นหลักเลยนะครับ แต่แน่นอนว่าสมมติถ้าเราขับแบบรถติดหรือว่าอาจจะไม่ได้ใช้ความเร็วมากนักนะครับ เราก็ปรับเป็น eco ได้ มันก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนิดนึงนะฮะ ส่วนการขับขี่โดยรวมนะครับ จากที่ผมขับหลักๆ ผมจะโฟกัสขับอยู่ในเมืองเป็นหลักนะครับ แล้วก็อยู่บนทางด่วนด้วยนะ จากที่ได้ลองมาคือ Nissan Serena คันนี้คือเป็นรถครอบครัวเป็นสไตล์แบบ feel รถตู้ที่ถ้าเราขับอยู่ในทางตรง โดยที่เราแบบไม่ได้ซิกแซกซ้ายขวา คันนี้คือมันจะเหมาะและตอบโจทย์มากๆเลย ถ้าท่านใดอ่ะเป็นคนขับแบบมี character หรือว่านิสัยการขับขี่อ่ะที่แบบเฮ้ย เราจะขับรถทรงไหนก็ตามอ่ะเราก็จะเร่งแซง kick down อะไรแบบนี้ทำความเร็วอยู่พอควรนะฮะคือ Serena เนี้ยมันก็จะมีอาการที่โยนอยู่พอสมควรเลย แต่ที่สำคัญเลยอ่ะก็คือผู้โดยสารนะครับไม่ว่าจะเป็นแถวที่ 2 แถวที่3อ่ะก็จะโยกโยนตามไปด้วยนะครับ อันนั้นก็จะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เอาจริงถ้าเราขับ Nissan Serena แล้วอ่ะเราสามารถใช้ความเร็วได้ครับ แต่ว่าจากที่ลองมานะ เป็นทางตรงดีกว่า หรือถ้าเราจะต้องเปลี่ยนเลนจริง ๆ หรือว่าเข้าโค้งแบบนี้จริงๆอ่ะเราพยายามทำแบบ soft ๆก็ดีนะครับ แบบไม่ได้หักเหวี่ยงแบบหนักๆเลยครับ คือหักแบบเบาๆนะครับ ให้มันมีจังหวะที่มันเนียนๆนิดนึงนะครับ อันเนี้ยผมว่ามันจะตอบโจทย์จริง ๆ เลยก็ feel เหมือนอ่ะเรานั่งรถตู้อะครับ เดินทางไปไหนว่ากันไป เราก็อยากให้คนขับแบบขับเบาๆ soft ๆหน่อยมันจะได้แบบสบายอะเนาะ feeling ประมาณนั้นเลย แต่ในกรณีถ้าเราเป็นคนขับเองนะครับ อัตราการเร่งของคันนี้ถึงแม้มันจะเป็นไฮบริดหรือว่า mild hybrid ก็ตามอะครับ เวลาเรา kick down อะครับ มันจะต้องรอรอบนิดหนึ่งนะครับ ประมาณ 1 วิครึ่งถึง 2 วิได้เลย มันอาจจะไม่ได้เร็วหรือว่าตอบสนองเร็วทันใจ และในขณะเดียวกันในแง่ของความเร็วก็เหมือนกัน เวลาเราเหยียบปึ้งอะโอเค รอบมันมาละ แต่มันก็ใช้เวลาเหมือนกันกว่าความเร็วมันจะมา และแบบมันจะไปได้ต่อเนื่อง หรือว่าไปใน speed ที่เราต้องการที่จะเร่งแซง สมมุติถ้าเราแบบจะเร่งแซงจริงๆนะครับ เราจะต้องกะจังหวะ เพราะว่ามันไม่ได้มาทันทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะฮะ1 2 3อ่ะเนี่ยเหยียบ แต่นี่ไม่ได้ kick down นะครับ เหยียบคันเร่งประมาณ 50%เนี่ยครับ ดูจังหวะได้ประมาณ 2-3 วิแรกนะครับ ถึงจะมาได้ประมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยวรออีกรอบนะครับ 1 2 3นะครับ เนี่ยกว่ารอบกูจะมาครับแต่ว่าความเร็วก็จะตามมาทีหลังอีกแป๊บหนึ่งนะครับมันไม่ได้มาแบบทันทีทันใจนะครับ แต่เดี๋ยวรอ kick down 1 2 3ไป เนี่ย ใช้เวลานิดนึงครับใช้เวลานิดนึงจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นข้อเสียสักทีเดียวนะเพราะว่าเวลาเราเหยียบจริงๆอ่ะแล้วแบบสมมติถ้ามันมาเร็วทันใจมาทันทีเลยอ่ะโอกาสที่มันจะพุ่งอ่ะหรือว่าหลังติดเบาะมันจะเยอะมากครับและในขณะเดียวกันถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะคนที่นั่งแถวที่2หรือว่าแถวที่3อ่ะมันจะแบบไม่โอเคเลยนะครับมันจะไม่ค่อยสบายนะครับเพราะว่ารถทรงแบบนี้โดยเฉพาะถ้าเป็น Serena มันจะเน้นความสบายเป็นหลักเลยสำหรับผม character ของคันนี้ก็คือจะเป็นแบบ Family Style ไปแบบชิลๆสามารถทำความเร็วได้ถ้าเป็นทางตรงต่อเนื่องแบบสมมติอ่ะเราวิ่งข้ามจังหวัดอะไรแบบนี้แล้วมันไม่มีรถเยอะอะไรแบบนี้ผมว่ามันก็เหยียบได้ต่อเนื่องก็โอเค แต่อย่าทำแบบนั้นนะครับ ถ้าเห็นนะครับ มันก็มึนเหมือนกันนะครับอย่างนั้นนะครับ <laughs> นะซิกแซกซ้ายขวานะฮะไม่ work ไม่ work นะครับไม่ work พวงมาลัยอ่ะการควบคุมผมถือว่าโอเคนะคือส่วนตัวอย่างที่ผมบอกไว้ถ้ามันมีความพรีเมียมแบบมันหุ้มด้วยหนังเป็นจริงเป็นจังและแบบดูแบบไฮโซกว่านี้มันก็จะโอเคแต่ถ้าเราในแค่การใช้งานเลยการขับขี่การควบคุมอ่ะมันก็ถือว่าโอเคครับ handling ของพวงมาลัยของ Nissan Serena คันนี้ถ้าเราคุ้นเคยหรือว่าเคยลองขับ Nissan คันอื่นๆนะครับ ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ feeling ไม่ได้แตกต่างกัน grip ก็ถือว่าโอเคครับการควบคุมเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากลับรถหรืออะไรแบบนี้นะครับโยกไปโยกมาก็ควบคุมรู้สึกดีนะครับช่วงล่างการเกาะถนนอันนี้จะอยู่ในเกณฑ์กลางมันไม่แปลกครับเพราะว่าทรงรถตู้แบบนี้มันน้อยคันครับจะมีช่วงล่างที่มัน firm แล้วมันเกาะได้เวลาแบบเราเข้าโค้งหรือว่าเปลี่ยนเลนในความเร็วสูงนะครับผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยเวลาเราขับอะใช้ความเร็วที่แบบอาจจะไม่ได้สูงมากนักโดยเฉพาะเวลาถ้าเราเปลี่ยนเลนแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันก็จะมีอาการโยนอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้เกาะได้เสถียรถึงขนาดนั้นก็อยู่เกณฑ์แบบระดับกลางนะครับไม่ได้แบบดีเลิศเลอแต่ก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหไม่ได้เรื่องนะฮะอันนี้คือมุมมองส่วนตัวของผมนะครับจากที่ได้ลองมาการเก็บเสียงอ่ะโดยรวมเก็บเสียงได้ดีครับแต่หลักๆที่เสียงจะเข้าอ่ะคือจากพื้นถนนอันนั้นอ่ะเสียงจะเข้าแล้วก็ตอนที่เรา kick down หรือว่าเหยียบแป้นคันเร่งแบบนี้ ก็จะได้ยินเสียงเครื่องยนต์แต่ถ้าเป็นเสียงลมอันนี้ standard ครับถ้าเราเหยียบแบบ100 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนี้ก็จะมีเสียงลมเข้ามาบ้างแต่สำหรับผมไม่ได้สังเกตถึงขนาดนั้นเมื่อเทียบกับเสียงอื่นๆที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นั่นเองทัศนวิสัยการขับขี่โอเคครับกว้างรถคันนี้มุมมองกว้างมากครับหายห่วงเลยจะเป็นด้านหน้าด้านหลังด้านข้างกระจกบานเบ้อเร่อเท่อเลยครับอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ทัศนวิสัยโปร่งโล่งใช้ได้เลย ส่วนตัวแล้ววัสดุของเบาะมันอาจจะไม่ได้ปังที่สุดเมื่อเทียบกับราคาแล้ว แต่ถ้าเอาแบบความสะดวกสบายผมก็ถือว่าโอเคนะครับ อยู่ในเกณฑ์กลางนะฮะ มันไม่ได้แบบล็อกตัวหรือว่ากระชับถึงขนาดนั้น แต่ว่าเวลาเราแบบเข้าโค้งหรือว่ากลับรถหรือว่าอะไรแบบนี้หรือว่าเปลี่ยนเลนก็ตาม มันก็ไม่ได้โยนไปแบบเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแบบนี้นะครับ มันก็ถือว่าใช้ได้ ก็ภาพรวม Nissan Serena คันนี้ มันจะเป็นรถที่เน้นการใช้งานเป็นหลัก ถ้าเราพูดถึงเบาะแถวที่ 2 ของ Nissan Serena นะครับ ถ้าเราเน้นในเรื่องของพื้นที่อะ leg room ตรงเนี้ยสบายสบาย head space อันนี้ก็เหลือเฟือครับ คือถ้าคนที่โฟกัสในเรื่องของพื้นที่อ่ะคันเนี้ยหรือว่าเบาะแถวที่2อ่ะคือจะตอบโจทย์มากๆเลย ถึงแม้เราจะเลื่อนเบาะตรงนี้นะครับ มาข้างหน้านิดนึงนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย เพื่อที่จะได้แถวที่3ครับมีพื้นที่มากกว่านี้ก็ผมยังรู้สึกว่าเอ้ยพื้นที่มันโอเคอยู่นะ หรือแม้กระทั่งถ้าเราเอนนอนแบบนี้ไปเลยอ่ะเนี่ย เราก็เหยียดได้สบายๆหรือว่าสมมติถ้าไม่มีใครใช้แถวที่3เราก็ถอยมาสุดเลยเงี้ยครับ เนี่ย มันเหยียดได้แบบ สุดเลยนะคือภาพโดยรวมอ่ะรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันใช้ได้เลยนะมันมีความสะดวกสบายที่ดีมากเลยและในกรณีถ้าเราแบบอยากจะวางแขนเนาะมันก็จะมีที่วางแขนตรงนี้ฝั่งหนึ่งแต่ฝั่งเนี้ยผมก็จะใช้สูตรแบบวางจากตรงนี้แทนนะครับก็มันอยู่ในระดับนะครับ เดียวกันซึ่งเวลาเราวางอ่ะผมว่ามันก็รู้สึกสบายดีเหมือนกันนะเพราะบางทีอ่ะถ้าเราดูตรงแผงประตูอ่ะแล้วเราอยากจะวางแขนอ่ะบางทีมันอาจจะสูงไปหรือว่าต่ำไปมันจะรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่แต่ว่ากรณีเนี้ยผมรู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคเลยนะนอกจากนั้น นี่ครับ มีที่วางของวางแก้วน้ำด้วยนะครับอ่ะ ลองวางดู นะครับ อ่ะ ก็วางได้สบายๆนะครับการใช้งานต่างๆถือว่าโอเคเลยนะและจากที่ได้ลองวางของนะครับไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำแล้วก็โทรศัพท์นะครับอย่างโทรศัพท์ผมวางไว้ตรงฐานนะครับก็ลองดูว่าแบบเอ้ยมันจะโยนหรือเปล่าเวลาเราขับรถอยู่อะไรแบบเนี้ยคือบอกได้เลยว่านิ่งครับวางของได้แบบสบายๆไม่ต้องกลัวว่าของมันจะโยกไปโยกมาหรือว่าตกหล่นนะครับอันนี้ถือว่าโอเคฐานถือว่าใช้ได้เลยครับและในขณะเดียวกันแอร์นะฮะก็คือเราก็ปรับอุณหภูมิได้ปกติทั่วไปแต่ว่าเราสามารถเซตได้เหมือนกับแอร์ด้านหน้าเลยก็คือให้มันยิงตรงตัวหรือว่ายิงลงเท้าก็ได้เหมือนกันนะอันนี้สามารถเซตได้หลากหลายแบบเลยครับความสะดวกสบายของเบาะผมถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกมันไม่ได้ชันแน่นอนเพราะว่าเราสามารถเอนได้ด้วยภาพโดยรวมอ่ะโอเคเลยแต่ว่ามันจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งที่ผมสัมผัสมาก็คือในเรื่องของการกระแทกนะครับหรือว่าซับแรงกระแทกคือเวลาปกติอ่ะคือเนื่องจากคันนี้มันเป็นรถ MPV แล้วก็เป็นรถครอบครัวโดยเฉพาะเป็นทรงแบบรถตู้เน้นผู้โดยสารเป็นหลักอ่ะคือสำหรับผมอ่ะถ้ามันแบบนุ่มนวลมันซอฟต์กว่านี้ได้อ่ะมันก็จะดีเหมือนกันเพราะว่าจากที่ผมลองนั่งดูเนี่ยครับ มันก็จะสัมผัสถึงแรงกระแทกได้อยู่บ้าง มันอาจจะไม่ได้นุ่มนวลหรืออะไรถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ภาพโดยรวมถ้าตัดเรื่องนั้นออกอะถือว่าโอเคใช้ได้เลย และด้านข้างตรงนี้ ก็มี ม่านบังแดดให้ด้วยนะครับ แอร์ก็ปรับได้จากข้างบนตรงนี้ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็นอกเหนือจากที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็จะมีในเรื่องของวัสดุนะครับ ถ้าเราดูแบบ Mood and Tone โดยรวมแบบ ต้องการความหรูหราหรือว่าความพรีเมียมอะตรงเนี้ยหรือว่าแถวที่2นะครับหรือว่าด้านหลังโดยรวมแล้วกัน อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ถึงขนาดนั้น แต่ถ้าคุณต้องการรถที่เป็นแบบมี character มีกลิ่นอายเป็นเสน่ห์ของนิสสันอยู่แล้ว บอกได้เลยว่า Nissan Serena เนี่ยถือว่าตอบโจทย์เลยครับ ส่วนพื้นที่แถวที่3อ่ะบอกได้เลยว่าพื้นที่ legroom โปร่งโล่งครับกว้างครับ headroom อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราเทียบแล้วอะครับ headroom ตรงเนี้ยมันจะดูชิดๆหรือว่าติดๆกับข้างบนนี้นิดนึงเมื่อเทียบกับแถวที่2นะครับแต่ถ้าดูจากภาพอะมันรู้สึกชิดก็จริง แต่ว่าเวลาเรานั่งจริง ๆ แล้วอะสำหรับผมนะผมไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันชิดเลยนะ อันนี้คือแค่เป็นข้อสังเกตละกัน ผมสูง 170 เซนติเมตรโดยประมาณนะครับ เผื่อถ้าท่านใดสูงกว่านี้ก็มาลองนั่งนะครับ อาจจะรู้สึกว่ามันติดก็ได้นะครับ สมมติถ้าท่านใดที่สูงแบบ 175 180 เซนติเมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ แต่ถ้าใครที่อาจจะสูงไม่ถึง 170 ก็ถือว่าสบายๆเลยนะครับ ด้านหลังอ่ะพื้นที่ที่ผมบอกใช้ได้เลยครับ นั่งก็ถือว่าสบายแอร์มาถึงครับ เพราะว่าแอร์มีให้ด้านหลังตรงนี้เหมือนกัน ที่วางแก้วมีให้ 2 ฝั่งเลยครับ 2 ช่องด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าดี มี USB Type A ให้ 2 ฝั่งเลย อันนี้คือถ้าเป็นในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกอ่ะ มันถือว่าโอเคเลยครับ ถ้าพูดถึงความสะดวกสบายที่ไม่ได้เกี่ยวกับพื้นที่นะฮะ แถวที่3อ่ะเมื่อเทียบกับแถวที่ 2 และแถวหน้าสุดอ่ะแน่นอนว่าแถวที่3อ่ะมันจะไม่ได้สบายที่สุด คืออย่างแรกเลยเวลาเราแบบอ่ะเวลาเราขับรถอยู่แล้วแบบอ่ะขึ้นหลังเต่าหรือว่าพื้นถนนนะครับ อาจจะไม่ได้เรียบมากนัก มันก็จะสัมผัสได้เยอะอยู่พอสมควร มันก็จะมีอาการลอยๆอยู่บ้าง แล้วก็มีอาการโยนอยู่บ้างนะครับ จากที่ผมได้นั่งมาตรงนี้ก็เอาจริง มันก็โยนไปโยนมาอยู่เหมือนกัน บางทีถ้าเราแบบขับแบบอาจจะไม่ได้นุ่มนวลหรือว่าถนนอาจจะไม่ดีมากนักครับ อย่างตัวเนี้ยท่อมันค่อนข้างเยอะครับ ตัวมันก็จะสั่นมันก็จะแบบอยู่ตลอดเวลา คนที่แบบอาจจะมีอาการที่เมารถง่ายอะฮะก็จริงๆอะไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าสัมผัสได้จริงๆนะครับ แถวที่3นะแต่ถ้าเราขับอยู่บนถนนเรียบๆขับแบบเรื่อยๆชิลๆอะอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งอันนั้นก็โอเค อันนี้คือทั้งหมดอะพูดเป็นข้อสังเกตนะ ส่วนอัตราสิ้นเปลืองที่ผมขับมา อันนี้ขอย้ำว่าผมเน้นอยู่ในเมืองเป็นหลักก็มีkick down เร่งแซงบ้างนะครับ เยอะอยู่พอควรแหละเอาจริงนะครับ ก็ตัวเลขผมได้อยู่ที่ประมาณ 10 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่ถ้าเราขับแบบความเร็วต่อเนื่องหรือว่าขับแบบต่างจังหวัดหรือขับแบบไม่ได้ขับอยู่ในเมืองอะตัวเลขมันขึ้นได้มากกว่านี้แน่นอนครับ ถ้าให้ผมกะโดยประมาณก็จะอยู่ที่ประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรเลยได้นะครับ เพราะว่าจากที่ได้สอบถามกับบางท่านที่ได้ลองขับแล้วอะครับ และได้ดูตัวเลขอะครับ ก็จะอยู่ประมาณนั้นเหมือนกันก็มีครับ มันก็อยู่ที่การขับขี่ของแต่ละท่าน แต่ขอย้ำว่าตัวเลขที่ผมได้เนี่ย คือผมขับอยู่ในเมืองเป็นหลัก แล้วก็มีการ kick down มีการเร่งแซงเป็นช่วงพอสมควรนะครับ ถ้าถามว่า Nissan Serena Hybrid ตัวนี้รหัส C27 เป็นรถที่น่าสนใจไหม ผมถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจ แต่ว่าจะต้องดูว่ามันตอบโจทย์กับการใช้งานของเราหรือเปล่า เช่น ถ้าเราต้องการรถครอบครัวหรือรถตู้อะครับที่มีแบบพื้นที่ใช้สอยที่กว้างมาก ช่องเก็บของต่างๆ และ feel เป็นแบบ Nissan Serena ที่ไม่ได้เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ไม่ได้เป็นแบบ Plug-in Hybrid เป็นแบบ Hybrid เพียวๆเลย คือคันนี้ตอบโจทย์ แต่ว่าในขณะเดียวกันกำลังตัดสินใจว่าเอ้ย เราจะซื้อดีหรือว่าไม่อะไรแบบนี้ แล้วเราดูภาพองค์ประกอบโดยรวมอะผมว่า Nissan Serena ยังครึ่งครึ่งกลางๆอยู่ เหตุผลที่พูดว่าครึ่งครึ่งกลางๆ ก็เพราะว่าปีนี้ Nissan Serena ตัวใหม่ตัว e-Power ครับที่เป็นตัวรหัสใหม่ C28 อะจะเปิดตัวมาด้วย อันนี้คือต้องรอดูราคาอีกทีนะว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ผมว่าการที่เรารอตัว e-Power มา แล้วเราค่อยตัดสินใจอ่ะอันนั้นก็ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าเราไม่ได้รีบร้อน หรือว่าเราไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้รถตู้ หรือว่ารถครอบครัวแบบทันทีทันใจ แต่ว่าทรงโดยรวมภาพโดยรวมผมถือว่า Nissan Serena ก็เป็นรถที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก่อนที่ท่านใดจะตัดสินใจซื้อนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านมาลองทดลองขับก่อน มาลองนั่งแถวที่ 2 มาลองนั่งแถวที่ 3 ให้ครอบครัวมาเลยก็ได้ครับ เพราะว่าแน่นอนอันนี้เป็นรถครอบครัว ก็อยากให้ทุกคนแบบโอเคกับรถก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ ขอย้ำว่า Nissan Serena ตัวนี้เป็นตัวรหัส C27 นะครับ มีให้เลือกอยู่ 2 สีภายนอกสีดำแล้วก็สีขาว สีดำสวยมากเลยครับ ราคาอยู่ที่ 1,469,000 บาท เป็นแบบ Hybrid e-Power มาในปีนี้แน่นอนครับ วันนี้ผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ